สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเรากัน อยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะ ติดตามรับฟังกันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live สำหรับวันนี้นะคะก็เช่นเคยเลยค่ะ เราก็มีเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันเช่นเคยค่ะ สำหรับข่าวแรกวันนี้นะคะ มาดูกันที่การประกวดออกแบบมาสคอตสวนสัตว์ ZPOT Mascot Contest ค่ะ โดยองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ ได้ร่วมกับทางคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบราชมงคลพระนคร ขอเชิญชวนน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษา และประชาชนทั่วไปค่ะ ที่มีสัญชาติไทยนะคะ โดยไม่จำกัดเพศ ส่งผลงานเข้าร่วมการประกวดออกแบบมาสคอต ZPOT Mascot Contest ชิงเงินรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาทค่ะ พร้อมกับโล่รางวัลนะคะ แล้วก็บัตรอนุญาตพิเศษเข้าชมสวนสัตว์ เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กับน้องๆเยาวชน แล้วก็บุคคลทั่วไป ได้มาร่วมกันใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบมาสคอตค่ะโดยมาสคอตที่ได้จากการประกวดนะคะ ก็จะนำไปเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ในกิจกรรมต่างๆของโครงการขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ สำหรับเงื่อนไขของการส่งผลงานเข้าประกวดนะคะ หากว่าใครที่สนใจเนี่ยฟังกันให้ดีเลยค่ะ อันดับแรกเลยมาสคอตที่ต้องออกแบบนะคะ ต้องใช้ภาพสมันเป็นองค์ประกอบ มาสคอตที่ออกแบบนะคะ ต้องมีอักษรคำว่า แซด พี โอ ที นะคะ ซึ่งก็เป็นคำย่อของ The Zoological Park Organization of Thailand ค่ะ เป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบนะคะ มาสคอตที่ออกแบบจะต้องมีลักษณะเป็นภาพสามมิติ ซึ่งสามารถสร้างสรรค์อิริยาบถต่างๆนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมในการใช้งานของการประชาสัมพันธ์ หรือว่าการสื่อสารการตลาดได้ มาสคอตที่ออกแบบค่ะ ต้องมีสีหลักก็คือสีเขียวเป็นรหัสสี Dark Green นะคะ ศูนย์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด สามารถส่งผลงานได้ทั้งแบบเดี่ยวแล้วก็แบบทีมไม่เกิน สาม คนค่ะ ไม่จำกัดจำนวนชิ้นผลงานนะคะ กรณีผู้ส่งเข้าประกวดได้รับรางวัลมากกว่า หนึ่ง ผลงาน จะได้รับรางวัลสูงสุดเพียงรางวัลเดียวเท่านั้นค่ะโดยรางวัลการประกวดนะคะ รางวัลชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัลมูลค่า หกหมื่น บาท หนึ่ง รางวัลด้วยกัน พร้อมกับโล่รางวัลแล้วก็บัตรอนุญาตพิเศษเข้าชมสวนสัตว์ และก็รางวัลชมเชยนะคะ รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท สี่ รางวัลด้วยกัน พร้อมกับเกียรติบัตรแล้วก็บัตรอนุญาตพิเศษเข้าชมสวนสัตว์เหมือนเคยเลยนะคะ โดยเปิดรับสมัครผลงานในรอบคัดเลือกค่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายน ไม่เกินเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา ผลงานที่ส่งเข้าประกวดจะต้องเป็นผลงานที่สร้างสรรค์และก็ออกแบบเองค่ะ โดยไม่ได้คัดลอกหรือว่าลอกเลียนแบบทำซ้ำหรือดัดแปลง และเมื่อทรัพย์สินทางปัญญาของบุคคลอื่น โดยคณะกรรมการดำเนินการตัดสินผลงานรอบคัดเลือกในวันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กันยายน จากนั้นก็จะมีการประกาศผลงานที่ผ่านรอบคัดเลือกนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ผ่านทาง Facebook ของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ แล้วก็ Facebook ขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยด้วย แล้วก็จะมีการตัดสินผลการประกวดแล้วก็พิธีมอบรางวัล ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมค่ะหากว่าใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้แถมมีเงินรางวัลติดมือไปด้วย สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะคะ ที่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หก ห้า สาม แปด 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 ต่อไปที่ ห้าศูนย์หนึ่งเก้า ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวจากทางสถาบันวิจัยและพัฒนาค่ะ ที่มีการจัดโครงการส่งเสริมและพัฒนานักศึกษาสู่การเป็นผู้ประกอบการยุคใหม่ค่ะ สถาบันวิจัยและพัฒนาค่ะ นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ฉันทนาปาปัฏฐา รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาราชมงคลพระนคร ได้เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการส่งเสริมและพัฒนานักศึกษาสู่การเป็นผู้ประกอบการยุคใหม่ ภายใต้โครงการหน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจในสถาบันอุดมศึกษา ราชมงคลพระนคร ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับเกียรติจาก ดอกเตอร์กวินมุกสิกา กรรมการผู้จัดการ Grand Expert ค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านของการบริการธุรกิจ และนักวิจัยอิสระค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์อรรถการสัตยาพานิช อาจารย์จากคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ฉันทนาปาปัฏฐา รองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ เพื่อเป็นการพัฒนาเสริมสร้างองค์ความรู้ แล้วก็ยังจะเป็นการสนับสนุนให้เกิดความพร้อมนะคะ สามารถประกอบธุรกิจของตนเอง หรือสามารถพัฒนาต่อยอดธุรกิจเดิม จากกิจกรรมสร้างความตระหนักจิตวิญญาณผู้ประกอบการ ในการเป็นผู้ประกอบการให้กับนักศึกษา และคัดเลือกผู้ประกอบการเข้าสู่กระบวนการบ่มเพาะในระดับ Pre-Incubation นะคะ ของสถาบันวิจัยและพัฒนาต่อไปค่ะ โดยกิจกรรมภายในงานนะคะ ก็จะมีการบรรยายในหัวข้อ Roadmap to Startup เส้นทางธุรกิจแบบใหม่ที่ใครๆก็ทำได้ค่ะ ก็จะมีในเรื่องของ Design Thinking การมองธุรกิจรอบด้านด้วย Business Model Canvas ค่ะ การแบ่งกลุ่ม เวิร์กช็อป แล้วก็การวิเคราะห์ความเป็นไปได้เริ่มต้น ประเมินความเสี่ยงของธุรกิจ แล้วก็การให้คำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ โดยเฉพาะนะคะ สำหรับผู้ที่เริ่มต้นการทำธุรกิจ รวมไปถึงการต่อยอดทางธุรกิจอีกด้วยค่ะ มาทิ้งท้ายกันที่อีกหนึ่งข่าวนะคะ เป็นข่าวดีเลยสำหรับใครที่กำลังมองหางานหรือว่าอยากจะเปลี่ยนงานอยู่นะคะ ตอนนี้ค่ะทางราชมงคลพระนครของเรากำลังเปิดรับสมัครสอบแข่งขันเพื่อจ้างเป็นพนักงานมหาวิทยาลัย สี่ อัตราด้วยกันค่ะ โดยตำแหน่งแรกนะคะก็จะเป็นตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปปฏิบัติการนะคะ สังกัดกองกลางสำนักงานอธิการบดีค่ะ โดยรับสมัครคุณวุฒิปริญญาตรีทุกสาขาวิชา ภาระงานโดยสังเขปนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของงานธุรการแล้วก็งานสารบัญ รับส่งหนังสือลงทะเบียนรับหนังสือการออกเลขคำสั่ง การสืบค้นหนังสือในระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ การจะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับหนังสือเอกสารได้อย่างเป็นระบบด้วยสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ ร่างหนังสือตอบโต้หน่วยงานทั้งภายในและภายนอก ติดต่อประสานงานทั้งหน่วยงานภายในแล้วก็ภายนอกค่ะถัดมาที่นักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการ สังกัดกองคลังสำนักงานอธิการบดีอีกหนึ่งตำแหน่งค่ะ คุณวุฒิปริญญาตรีนะคะทางด้านของการบริหารธุรกิจต้องเรียนบัญชีไม่น้อยกว่า หก หน่วยกิต หรือเรียนบัญชีและการเงินรวมกันไม่น้อยกว่า หก หน่วยกิตค่ะ ภาระงานนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการรวบรวมข้อมูล เพื่อนำมาจัดทำรายงานรายได้สะสมของมหาวิทยาลัย ตรวจสอบข้อมูลค่ะ เพื่อนำไปจัดทำต้นทุนผลผลิตของมหาวิทยาลัยตรวจสอบเอกสารการจ่ายเงินตามบัญชีเปรียบเทียบกับรายงานการจ่ายเงินของการเงิน ตรวจสอบติดตามเอกสารใบสำคัญเงินรายได้ รวมถึงติดต่อประสานงานกับหน่วยงานต่างๆในสังกัดด้วย ถัดมาตำแหน่งที่สามนะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งบุคลากรปฏิบัติการ สังกัดกองบริหารงานบุคคลหนึ่งอัตราค่ะ คุณวุฒิปริญญาตรีนะคะ รัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ ด้านบริหารรัฐกิจด้านบริหารงานบุคคลหรือว่าด้านทรัพยากรบุคคลค่ะ ภาระงานนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการจัดทำกรอบอัตรากำลังบุคลากรของมหาวิทยาลัย การบริหารอัตรากำลังบุคลากรในมหาวิทยาลัย การจัดทำแบบบรรยายลักษณะงานนะคะ รวมไปถึงการเปลี่ยนตำแหน่งการตัดองค์ตำแหน่งของบุคลากรด้วย และสุดท้ายก็จะเป็นตำแหน่งบุคลากรปฏิบัติการค่ะ สังกัดกองบริหารงานบุคคลนะคะ คุณวุฒิปริญญาตรีในรัฐศาสตร์ รัฐประศาสนศาสตร์ บริหารรัฐกิจ บริหารงานบุคคล แล้วก็ด้านของทรัพยากรมนุษย์ค่ะ ภาระงานในตำแหน่ง ภาระงานในตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการกำหนดตำแหน่งทางวิชาการ การจัดประชุมคณะกรรมการพิจารณาตำแหน่งทางวิชาการ วางแผนแล้วก็จัดกิจกรรมส่งเสริม และพัฒนาเส้นทางความก้าวหน้าของบุคลากรสายวิชาการค่ะรับสมัครคัดเลือกบุคลากรให้ดำรงตำแหน่งสูงขึ้น แล้วก็มีการวางแผนจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาเส้นทางความก้าวหน้าของบุคลากรสายสนับสนุนด้วย สำหรับการเปิดรับสมัครทั้ง สี่ ตำแหน่งนี้ค่ะ ก็จะเปิดรับสมัครผ่านทางระบบรับสมัครงานออนไลน์ของทางมหาวิทยาลัย โดยเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ ที่ อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ ก็จะมีหัวข้อร่วมงานกับเรา สามารถกรอกข้อมูลเพื่อสมัครตรงนั้นได้เลย ทั้งสิบตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะเปิดรับสมัครในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม ถึงวันที่ สี่ กันยายนนี้ สามารถเข้าไปสมัครแบบออนไลน์ได้เลย ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ หากว่าใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปสมัครกันได้เลยที่เว็บไซต์ RMUTP ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ วันนี้หมดเวลาสำหรับฝนและ RMUTP Update แล้วนะคะ ครั้งหน้าจะพาไปอัปเดตเรื่องอะไรกันอีก อย่าลืมติดตามรับฟังกันด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ